สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้ข่อยกะสิพามาเฮ็ดอันผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพราเป็ดของเรานะคะ ไม่ได้กลับกล้อง ตอนแรกหนูว่าหนูจะทำลาบเป็ด เครื่องบ่ครบ เราก็มากินกะเพราเป็ดแล้วกันเนาะ เฮ็ดกับข้าวไว้ก่อนค่ะ กะจั่งสิฟ้าวไปอาบน้ำ มื้อนี้ก็รีดผ้าได้สามโตค่ะ <laughs> รีดผ้าได้สามโตอีกแล้ว นี่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย ข่อยลืมหั่นบักพริก <laughs> โอ้ยเนาะ กรุณาดูให้จบสิว่าจั่งซี้ ลืมหั่น เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ หนูก็สิไปวางอันกล้องบ่เป็นเด้ โทรศัพท์ ใส่พริกนี้ เราใส่ทีหลังก็ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเคี่ยว เดี๋ยวเราจะเคี่ยว เขาเรียกอะไร เคี่ยวเป็ด ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ บื้อ เพลง สูตรของข่อยกะคือว่าล่ะค่ะ น้ำในครกเนาะ เห็นบ่เนาะ เอ้า บ่เห็นก็ต้องเห็นแหละ เบิ่งหน้าข่อยก็สดคักสดแน่ <laughs> ทาน้ำมันบักพร้าวถิ่มไว้อยู่ค่ะ นอนดึกหลาย เบิ่งแน่สิวข่อยขึ้น บ่ดึกดอก ถ้าเป็นสมัยก่อนเด้อค่ะเด้อ ว้าย บักพริกข่อย ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ หนูอะ ตี 4 ตี 5 หมายถึงที่นี่นะ นอนตี 4 ตี 5 ทางยุโรป บางเทื่อก็ 6 โมงเช้า บางเทื่อก็ 8 โมงเช้าค่ะ โฆษณา บ่ได้กินดีดอก <laughs> เพลงข่อย งามบ่เนี่ย งามเนาะ ยังไม่ร่วงสักดอกเลยนะ แต่ดูไอ้สีแดงค่อย ร่วงจน เว้ย เห็นกองยาสูบไปแล้วนะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็สิเฮ็ดเป็นคลิปสั้นให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าผิดการผิดพลาด <laughs> คือสิเผ็ดเนาะ กินบักพริกกะสุนละ เพราะถ้าหนูเฮ็ดปุ๊บเนี่ย กลิ่นมันจะต้องออกอะค่ะ ของอ้ายกับนางจึงฟ้ากับเหว หนูจะต้องเปิดตัวดูด หมายถึงไอ้ตัวดูดนี่นะ โอ้ย แค่นี้ก็กลิ่นออกละ อันญาติก็มาเยี่ยมดีดี เขาเอิ้นหยัง มันเข้าหน้าร้อนน่ะ ใส่ใบกะเพราผัดก่อน บ่ตั๋ว อีหลี โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะล่ะเด้อ เฮ็ดเสร็จหนูก็สิไปอาบน้ำ เพราะหนูตั้งอันนี้ไว้เนาะ เดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปสั้นให้แล้วกันนะทุกคน มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ โอ้ สิว หน้าก็เหลื่อมมงๆ เหลื่อมย้อนหยัง ทาน้ำมันบักพร้าว ทาน้ำมันบักพร้าว บ่ได้ทาหยังเด้อีหลีเด้ แต่ว่าลิปสติกทาอยู่ เพราะว่าสูบบุหรี่ ลิปสติกซื้อมา 3 ปีบ่แล้ว อุ้ย แก้มแดงอองตอง มีความมักเด้เนี่ย